เย ธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมตอนที่ 181 นะครับ ในบันทึกในพระไตรปิฎกนี้ก็เป็นของฝ่ายมหายานบ้างนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ในตอนที่ 180 นะครับ ได้พูดถึงฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะนะครับ ก็วันนี้จะเป็นบันทึก ใน พระไตรปิฎกซึ่งได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญให้ บรรพบุรุษนะครับ ซึ่งอยู่ในภพภูมิอื่นเนี่ย จะส่งถึงได้ยังไงนะครับ มาหลายตอนแล้วใน คัมภีร์ของเถรวาทนะครับ วันนี้จะมากล่าวถึงในคัมภีร์ของมหายานบ้างนะครับ โดยเกี่ยวข้องกับพระโมคคัลลานะนะครับ ว่าท่านเนี่ย ก็มีตัวตนอยู่ในพุทธนิกายมหายานนะครับ โดย ทางมหายานเรียกว่ามู่เหลียนนะครับ ก็ ไม่ใช่มู่หลานนะครับมู่เหลียน เมื่อมารดาของพระโมคคัลลานะได้เสียชีวิตไปเนี่ยปรากฏว่า วิญญาณของนางเนี่ยได้ไป ในนรกนะครับ อันนี้เป็นฝ่าย มหายานนะครับ ไม่ใช่ของเรานะครับ เป็นคัมภีร์นั้นนะครับ เราก็ไม่มีเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ เถรวาทไม่มีเรื่องราวนี้นะครับ วันหนึ่งพระโมคคัลลานะได้เพ่งจิตพิจารณาถึงความเป็นอยู่ของมารดานะครับ เพราะว่า มารดาต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างมากครับ ต้องแย่งอาหารกินนะครับ กับเปรตต่างๆนะครับ หรืออสุรกายตนอื่นนะครับ ด้วยความกตัญญูเนี่ยพระโมคคัลลานะได้เพ่งจิตส่งอาหารลงไปถึงในนรกนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจากอาหารเนี่ยโดนไฟนรกเผาเป็นเถ้าไปทุกครั้ง มันยังไม่ถึงเวลาที่ ผลบุญจะส่งผลนะครับ ในนรกนี่ผลบุญจะไม่ส่งผลนะครับ ถ้าเกิดยังไม่สามารถรับได้นะครับ พระโมคคัลลานะนี่เป็นทุกข์มากนะครับ ที่ไม่อาจช่วยมารดาตนได้นะครับ จึงไปกราบทูลปรึกษากับพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของพระอานนท์ด้วยครับ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำให้โปรยทานด้วยผลไม้นะครับ เพื่ออุทิศให้ดวงวิญญาณคนตายทั้งหลายใน 10 จุดนะครับ ในวันที่เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะครับ เดี๋ยวจะมีตอนของพระอานนท์ที่จะบอกว่าทำไมต้องเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะครับ หรือวันศาสตร์จีนเนี่ย หรือคนจีนเรียกว่าเทศกาลพ้อต่อนะครับ เทศกาลพ้อต่อนะครับ มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ 2 ชื่อครับ คือทางพระพุทธศาสนานิกายมหายานของเราเนี่ยเรียกว่าเทศกาลอุลลัมพนนะครับ ซึ่งคำว่า อุลลัมพนเนี่ยมาจากสันสกฤตแปลว่าแขวนห้อยหัวนะครับ แปลว่าหมายถึงว่าเราทำบุญเพื่อช่วยกลับหัวให้กลับขึ้นมาจะได้พ้นทุกข์นะครับ ส่วนลัทธิเต๋าเนี่ยเขาก็จะเรียกอีกชื่อว่า ตงงวนพ้อต่อนะครับ ในระยะแรกเนี่ยชื่อของเทศกาลดังกล่าวจะใช้คำเต็มวลีว่าอูหลานผูนเส้งโหยนะครับ แปลว่างานเฉลิมฉลองเทศกาลอุลลัมพล ต่อมาภายหลังก็ก่อนเหลือคำว่าอูหลานเส้งโหยนะครับ แต่ว่า ชาวเมืองนิยมเรียกว่าเทศกาลพ้อต่อนะครับ หรือว่า พ้อต่อ จงเซ้งนะครับ ตามสำเนียงฮกเกี้ยนหมายถึงว่ากิจกรรมโปรดสรรพสัตว์ให้พ้นห่วงทุกข์โดยทั่วกัน เทศกาลพ้อต่อเนี่ยนอกจากจะมีวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเพื่อช่วย บูชาวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยก็ยังมีวัตถุประสงค์อีกประการคืออุทิศบุญให้วิญญาณไร้ญาติด้วยนะครับ จึงได้ชื่อว่าซีโกกุลนะครับ แปลว่าเทศกาลอุทิศบุญให้วิญญาณโดดเดี่ยวด้วยนะครับ ก็คือมี2จุดประสงค์ 1 ให้กับญาติของตนกับให้วิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีญาตินะครับ ทีนี้ เขาจะทำกันยังไงครับวิธีที่จะ ส่งให้ดวงวิญญาณนี้จะทำยังไงครับอาหารต่างๆ ทาง ชาวฮกเกี้ยนเนี่ยเชื่อว่าในเดือน7นะครับ โดยวันที่15ค่ำเดือน7เนี่ยตั้งแต่หลังเที่ยงคืนนะครับของวัน นั้นนะครับ ของวันก่อนนั้นคือเดือน6นะครับวันสุดท้ายของเดือน6เนี่ย ประตูอันนี้เป็นทางจีนนะครับเป็นปฏิทินจีนประตูผีจะเปิดออกนะครับเพื่อให้เหล่าดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับเนี่ยกลับมาเยี่ยมโลกมนุษย์ และดวงวิญญาณเหล่านี้จะท่องเที่ยวอยู่ใน โลกมนุษย์ได้1เดือนนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็อยู่ได้เดือนหนึ่ง ดวงวิญญาณนี้ก็จะกลับไปหาลูกหลานนะครับขณะที่ดวงวิญญาณไร้ญาติคืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะออกหากินไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเป็นเถรวาทอย่างที่เล่าแล้วก็คือเราใส่บาตรอุทิศให้โดยตรงได้นะครับกับญาติพี่น้องตัวเองนะครับส่วนพวกที่ไม่ใช่ก็คือจะไม่ได้นะครับ แต่ของมหายานนี่เขาก็จะ พูดถึงการทำให้ส่วนนี้ด้วยนะครับ โดยที่ในพระสูตรพระไตรปิฎกของฝ่ายมหายานเขานะครับเขาบอกถึงพิธีเทกระจาดนะครับมีใจความว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราองค์นี้แหละทรงประทับอยู่ที่นิโคธารามเมืองกบิลพัสนะครับ พระอานนท์เนี่ย ก็ปลีกวิเวกนะครับหนีเข้าไปอยู่แต่องค์เดียวทำฌานสมาบัติในป่านะครับคือว่าพระอานนท์นี่ท่านก็อยากเป็นพระอรหันต์นะครับยังไม่ได้เป็นสักทีเป็นพระโสดาบันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยนะครับท่านก็ไปเข้าฌานสมาบัติ ขณะที่เข้าฌานอยู่เนี่ยมีเปรตตนหนึ่งนะครับมีสภาพร่างกายน่าเกลียดนะครับ ดำผอมแห้งในปากมีไฟลุกโพลงตลอดนะครับอย่างนี้ก็กินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็กล่าวกับพระอานนท์ว่า เปรตก็บอกว่าหากพระคุณเจ้าไม่อุทิศกุศลให้กับเหล่าฝูงเปรตและคนยากทั้งหลายในอีก3วันเนี่ย พระคุณเจ้าจะต้องตายนะ <laughs> พระอานนท์เนี่ย ก็กลัวนะครับจึงไปกลับไปที่วัดนิโคธารามนะครับไปถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตอบกลับถึงพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอนุชาว่า อย่าได้ทรงหวาดกลัวไปใหญ่เล่าหนาเปรตตนนั้นไม่ใช่ใครอื่นที่แท้คือพระอวโลกิเตศวรคือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ทรงนิรมานกายแปลงกายมาให้พระอานนท์เห็นนะครับเพื่อบอกถึงเรื่องนี้ เพราะว่า อีกอย่างเนี่ยสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นศิษย์ในสำนักพระอวโลกิเตศวรคือพระแม่กวนอิมเนี่ยคือ พระแม่กวนอิมก็เป็นวิริยาธิกะนะครับก็จะบำเพ็ญบารมี ยาวนานกว่านะครับคือเป็น80อสงไขยใช่ไหมครับแต่พระพุทธองค์ของเราเป็นประเภทปัญญาธิกะก็20อสงไขยก็คือ สำเร็จก่อนนะครับเป็นพระพุทธเจ้าก่อนแต่ว่า ก็เคยอยู่ใน สำนักของพระอวโลกิเตศวรในบางชาตินะครับ ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ปรากฏว่าท่านพระพุทธเจ้าก็บอกพระอานนท์ว่า ในสำนักของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยท่านเคยสอนมหาธารณีมนต์แก่เรานะครับเพื่อเอามาโปรดสัตว์ เหล่าเปรตเหล่านี้ ก็คือเป็น มนต์ที่ผมได้ ใส่ไว้ในตอนท้ายคลิปนะครับ ยาวประมาณ5นาทีนะครับ แล้วก็ พระโปรดเปรตเหล่านี้ก็ได้กุศลยิ่งใหญ่นะพวกไร้ญาติเนี่ย ก็ขอให้ไปทำใช้ในโปรดสัตว์ในช่วงเดือน7นะครับที่เป็นเทศกาลที่เปิดประตูนรกนะครับพิธีนี้ ก็จะเอาไปใช้ในเวลาเดียวกันพิธีพ้อต่อนั่นแหละครับ ซึ่งหมายถึงอนุเคราะห์นะครับ ทีนี้ ในศาสนาของเราในทางเถรวาทนี่ก็จะ คล้ายๆกันแต่ว่าเราประตูนรกเนี่ยจะเปิดทุกวันพระนะครับวันพระใหญ่15ค่ำหรือว่าวันพระนะครับ ก็ทุกวันพระเลยพอเช้ามาเราก็ใส่บาตรก็อุทิศให้ญาติได้เลยนะครับ ตรงมหายานนี่เขาก็มีเทศกาลใหญ่ปีละ1วันนะครับที่จะทำเหล่านี้นะครับ ทีนี้พระที่คุ้มครองวิญญาณพ้อต่อในเดือน7ได้แก่ไต้สือเอี้ยนะครับ พ้อต่อก้งแล้วก็กวนอิมไต้ซือนะครับ ทีนี้ไต้ซือเอี้ยก็คือพระเปรตพระอวโลกิเตศวรที่มาแปลงกายให้พระอานนท์เห็นนะครับ ก็มีสัญลักษณ์เป็น ไต้สือเอี้ยนะครับลักษณะเทกระจาดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพญายมราชนะครับในบางที่เนี่ยก็จะเป็นชุดของทำเป็นรูปปั้นพระแม่กวนอิมกับ พญายมราชปนกันไปเลยในตัวในองค์เดียวนะครับ ทีนี้วิธีทำนะครับพอถึงเวลาเทศกาลเนี่ยเขาก็จะจัดโต๊ะนะครับเซ่นไหว้นะครับ บูชาวิญญาณบรรพบุรุษเอาไว้นะครับคือคนจีนก็เห็นเขาทำป้ายวิญญาณด้วยนะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะทำกันในตอนบ่ายของวันขึ้น1ค่ำเดือน7ตามปฏิทินจีนนะครับ ซึ่ง อย่างที่เล่าเมื่อกี้ก็เมื่อสักครู่ก็เหมือนว่า ดวงวิญญาณเนี่ยประตูนรกเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนมาแล้วนะครับพอถึงช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็ทำบุญเนี่ยนะครับ ซึ่งในปีนี้เลยนะครับพุทธศักราช 2566 เนี่ยวันศาสตร์จีนคือวันที่พูดถึงเนี่ยจะตรงกับวันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 ปีนี้นะครับ ก็คือประตูก็จะเปิดตั้งแต่ เที่ยงคืนวันที่ 29 ใช่ไหมครับพอเป็นที่9พอเที่ยงคืนประตูเปิดพอกลางวันวันที่ 30 ก็ทำพิธีกันได้นะครับส่วนวันศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะเป็นวันทำบุญ แรม 15 ค่ำเดือน 10 นะครับปีนี้จะตรงกับวันที่ 14 ตุลานะครับเป็นวันเสาร์นะครับ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับ อาหารเซ่นไหว้ส่วนใหญ่ชาวจีนก็จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้ขนมนะครับ แล้วก็ปัก ธูปปักธงไว้เล่มละหนึ่งคือจานนึงก็หนึ่งอันนะครับแล้วก็จุดประทัดนะครับแล้วก็เผาดวงวิญญาณเป็นกระดาษเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ส่วนขนมนี้พิเศษคือต้องใช้รูปเต่าสีแดงนะครับเรียกว่าอังกูนะครับ รวมอยู่ด้วยทุกครั้งของการทำบุญวันศาสตร์จีนนะครับ ส่วนตามสำหรับศพย้ายวิญญาณไร้ญาติเนี่ยเขาก็จะมีทำตามมูลนิธิต่างๆนะครับเราอาจจะไม่ต้องเตรียมอะไรนะครับ ก็ อาจจะทำต่อเนื่องไป1เดือนอาจจะใส่บาตร1เดือนหรือทำบุญต่อเนื่องไป1เดือนเพราะว่า เมื่อสักครู่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเขาในของมหายานก็บอกว่า จะออกมาได้1เดือนนะครับใน1ปีครับแต่ถ้าเป็นของเถรวาทคือออกมาทุกวันพระนะครับวันเดียวนะครับคือเราใส่บาตรทำบุญวันเดียวต่อ1วันพระนะครับ ก็จะมีเทศกาลตงหวนนะครับจะมีการประดับประดาโคมไฟต่างๆนะครับตามท้องถนน เป็นที่เป็นความเชื่อว่าส่องแสงสว่างให้เหล่าวิญญาณนะครับ ที่ขึ้นมานะครับให้เห็นแสงสว่างยิ่งสว่างเท่าไหร่ดวงวิญญาณก็ยิ่งจะมารับกุศลได้มากขึ้นมาถูกทางมากขึ้นนะครับจากแสงของโคมไฟนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขนมพิเศษนะครับ ขนมพิเศษนั่นก็ได้แก่ อังกู้นะครับอังกูเป็นขนมที่เป็นสีแดงรูปเต่าทำจากแป้งสาลีน้ำตาลนะครับ ปั้นอัดพิมพ์ในรูปเต่านะครับซึ่งจะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละที่นะครับ แต่ก็จะต้องใช้ใน วันศาสตร์จีนนี้นะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ช่วยพระสังซัมจั๋งเดินทางไปแสวงบุญที่ ไปเอาพระคัมภีร์ได้สำเร็จนะครับ ต่อไปเป็น ของไทยนะครับเป็นวันศาสตร์ไทยเขาจะใช้ตามชื่อเลยครับวันศาสตร์ก็ใช้กระยาศาสตร์นะเป็นขนมพิเศษ เพราะต่อเนี่ยก็มี ในหลายๆประเทศนะครับที่มีชาวจีนอยู่นะครับก็มีสิงคโปร์มาเลไต้หวันนะครับก็จะจัดพิธีเดือน7เหมือนคล้ายๆกับภูเก็ตนะครับ ที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะ จัดตามวัดเต๋านะครับอย่างที่เล่ามาตอนแรกว่าวัดเต๋าเขาก็มีพิธีทำบุญนี้ตรงกันนะครับเหมือนกันความเชื่อเดียวกันมาไหว้วิญญาณเร่ร่อนแต่ว่าเขาทำกับทุกบ้านนะครับที่ฮ่องกง และจะให้ความสำคัญมาก ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็นกระดาษมากกว่านะครับ แทนอาหารแล้วก็ จะจัด เด็กชายจำนวนหลายคนนะครับในแต่ละหมู่บ้านถือโคมไฟและเคาะกระป๋องให้เกิดเสียงเดินไปทั่วหมู่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการส่องแสงให้เหล่าดวงวิญญาณที่ออกมานะครับ ให้กลับไปถูกต้องแล้วก็จะไม่มีการ จัดงานนอกบ้านนะครับเพราะเขาจะไม่ออกจากบ้านกันเพราะว่าจะทำให้คิดว่าถ้าเป็นวิญญาณร้ายๆก็จะทำให้โชคร้ายนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็มีเทศกาลทิ้งกระจาดนะครับชิงเปรตอะไรปันนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ มีการจัดเดือน7ทำบุญเดือน7ของศาสตร์จีนนะครับทำบุญเดือน10ของศาสตร์ไทย ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่บาตร ทุกวันนะครับโดยเฉพาะวันพระนะครับซึ่งเชื่อกันว่าประตูยมโลกเปิดให้ประตูนรกเปิดให้ ดวงวิญญาณมารับผลบุญได้นะครับ ก็ <coughs> ขอจบตอนทางนี้ครับก็คือ เล่าทางมหายานบ้างนะครับแล้วก็ ประเพณีวันศาสตร์นะครับว่ามันเป็นมาอย่างไงครับ ทำไม มีความเชื่อต่างๆเช่นการจุดโคมมีการ ใช้ขนมอาหารไหว้ อะไรต่างๆครับ ก็อยู่ในพระสูตรพระไตรปิฎกของฝั่งมหายานเขานะครับ <coughs> แล้วก็มี ลัทธิเต๋าด้วยนะครับ ก็ขอจบตอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来法嘿苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯婆来灵陀婆。多曼多来萨本来发黑。南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯婆来灵陀婆南无那来金持悉利摩诃本多萨美萨婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭摩嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃发色耶帝陀奈陀奈帝利利是佛来耶则来则来摩摩发摩来摩帝利伊西伊西舍那舍那阿来僧波来舍利发舍发僧波来舍耶呼噜呼噜摩来呼噜呼噜西利萨来萨来西利西利苏噜苏噜菩提耶菩提耶菩陀耶菩陀耶弥帝利耶那来金持帝利是尼那婆耶摩那娑婆诃悉多耶萨婆诃摩诃悉多耶娑婆诃悉多耶伊是本来耶娑婆诃那来金持娑婆诃摩来那来娑婆诃是乃僧唵伽耶萨婆诃，萨婆摩诃阿悉多耶萨婆诃，舍吉来阿悉多耶萨婆诃，波多摩揭悉多耶萨婆诃，那来金子本迦来耶萨婆诃，摩婆利僧伽来耶萨婆诃，南无汉来达那多来呀耶南无阿利耶波卢揭帝苏本那耶萨婆诃，安世颠多曼多来门陀耶萨婆诃。